ต้นก้ามปูหลุดนะคะ ชื่ออื่นก็คือต้นปีกแมงสาบนะคะ สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนานะคะ วันนี้ก็พินิจพามา รู้จักกับสมุนไพรที่ดีของไทยอีกหนึ่งชนิดนะคะ เป็นได้ทั้งไม้ประดับที่สวยงาม และเป็นสมุนไพรที่ดีอีกหนึ่งชนิดนะคะ นั่นก็คือต้นนี้เลย บางท่านก็อาจจะเคยเห็นบ่อยกันแล้วนะคะ บางท่านที่ยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักก็มารู้จักกันในคลิปนี้เลยนะคะ ต้นนี้เรียกว่าต้นก้ามปูหลุดนะคะ ชื่ออื่นก็คือต้นปีกแมงสาบนะคะ ลักษณะใบก็จะ ตัวนี้ ท้องใบจะมีสีม่วงนะคะ ใบออกเรียงสลับนะคะ ส่วนด้านบนใบก็จะมีริ้วนะคะ สีเทา ตรงกลางใบก็จะมีสีม่วง ขอบใบสีม่วงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะใบของต้นปีกแมงสาบ เวลาเขาออกดอกเขาจะออกดอกเป็นกระจุกนะคะ ที่ปลายช่อปลายยอดนะคะ ก็มาดูในเรื่องของสรรพคุณกันเลยนะคะสำหรับสมุนไพรตัวนี้นะคะ ทั้งต้นมีรสขมเล็กน้อย เป็นยาเย็นนะคะ ออกฤทธิ์ต่อปอดและลำไส้ ใช้เป็นยาทำให้เลือดเย็น ช่วยขับพิษร้อน ถอนพิษไข้นะคะ ก็จะ ในเรื่องของแก้ไอนะคะ ก็ช่วยแก้ไอ ไอเป็นเลือด ตำรับยานะคะ แก้ไอเป็นเลือดจะใช้ต้นสด 50 ถึง 100 กรัมนำมาต้มกับปอดหมู รับประทานวันละ 2 ครั้งทั้งต้นเลยนะคะ ส่วนอีกข้อมูลระบุว่าให้ใช้ต้นสด 60 ถึง 90 กรัมนะคะนำมาต้มกับปอดหมูหนัก 120 กรัม โดยผสมน้ำนะคะ ต้มให้เหลือ 1 ชามนะคะ แล้วก็ใช้ดื่มหลังอาหารวันละ 2 ครั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ในเรื่องของไอเป็นเลือดนะคะ ก็มาดู สรรพคุณข้อที่ 3 นะคะ ทั้งต้นใช้เป็นยาแก้เจ็บคอ คอบวม คออักเสบ ข้อ 4 นะคะ ลำต้นและใบใช้ต้ม เอาน้ำกินเป็นยาแก้กระหายน้ำได้ดีนะคะ และใช้เป็นยาแก้บิดเรื้อรังอันเนื่องมาจากการติดเชื้อ ตำรับยาแก้บิดจะใช้ต้นสด 50 ถึง 100 กรัม นำมาต้มกับน้ำซาวข้าวใช้รับประทานวันละ 3 ครั้ง ส่วนตำรับยาแก้บิดเรื้อรังจะใช้กาบหุ้มดอกสดหนัก 150 กรัม และข้าวสารคั่วจนเกรียมนะคะ เกรียมจนเกือบไหม้ 30 กรัม นำมาต้มกับน้ำ ใช้แบ่งดื่มนะคะ 3 ครั้ง นะคะ อันนี้ก็จะช่วยแก้บิดนะคะ และใช้เป็นยาขับฝีในท้อง ใช้เป็นยาขับปัสสาวะนะคะ รักษานิ่วในทางเดินปัสสาวะหรือทางเดินปัสสาวะติดเชื้อนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ จะใช้ทั้งต้น 50-100 กรัม นำมาต้มกับน้ำ3ถ้วย จนเหลือน้ำ1ถ้วยนะคะ ใช้รับประทานวันละ2ครั้งนะคะ ตัวนี้ และใช้เป็นยาแก้ตกขาวของสตรี ตำรับยาแก้ตกขาวของ สตรีก็ตกขาวมาก จะใช้ต้นสดประมาณ 60-120 กรัมนะคะ น้ำตาลกรวด 30 กรัม และ นำมาต้มกับน้ำนะคะผสมน้ำต้มให้เหลือครึ่งชาม ใช้ดื่มวันละ 2 ครั้งหลังอาหารนะคะ และ ตำรับยาแก้โรคหนองในก็จะนำต้นสดนะคะประมาณ 60-120 กรัมนำมาใส่น้ำ แล้วต้มให้เหลือ 1 ถ้วยนะคะ ใช้ดื่มหลังอาหารวันละ 2 ครั้ง ใช้เป็นยาแก้ไตอักเสบ บวมน้ำนะคะ ใช้เป็นยาแก้ ช่วยลดอาการบวม ลำต้นนะคะ ใช้เป็นยารักษาแผลไฟไหม้ ให้ใช้ทั้งต้นสด นำมาล้างให้สะอาด ตำให้ละเอียด ผสมกับเหล้าขาว เพียงเล็กน้อย ใช้ทั้งเนื้อและน้ำพอกบริเวณที่ถูกไฟไหม้ วันละ2เวลาเช้าและเย็น จะช่วยไม่ให้ปวดแสบปวดร้อน และอาการก็จะค่อยทุเลาจนหายได้นะคะ ใช้เป็นยาแก้พิษงูกัด ใช้พอกฝี ดูดพิษฝี แก้ฝีอักเสบ ตำรายาจีนนะคะ ก็จะใช้ใบนำมาตำให้พอละเอียด แล้วนำไปพอกแก้อาการบวมตามข้อได้ดีมากนะคะ ก็อันนี้ เป็นสมุนไพรปีกแมงสาบนะคะ ก็ สรรพคุณเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก่อนจะใช้สมุนไพรทุกตัวก็เพื่อนๆศึกษาถึงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปริมาณการใช้วิธีการใช้นะคะผลข้างเคียงต่อบางโรคนะคะ ก่อนใช้สมุนไพรทุกตัวนะคะ มีประโยชน์นะคะ สมุนไพรหากใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ วันนี้เกษตรบ้านนานะคะพี่นิกก็มาบอกสรรพคุณโดยรวมๆให้เพื่อนๆได้รู้จักในเรื่องของ สมุนไพรปีกแมงสาบหรือต้นก้ามปูหลุดนั่นเองนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองหาปลูกกันดูนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยงาม เป็นสมุนไพรก็มีประโยชน์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ เกษตรบ้านนาก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ กับสมุนไพรก้ามปูหลุดหรือปีกแมงสาบนะคะ ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ